สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฟรมก็อยู่ที่นวมินทร์เก้านะคะ ตอนนี้เราก็มา admit ก็รู้อยู่แล้วว่าศุกร์เสาร์เราจะต้อง admit เด็กแปลงเพศนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็มาพบกับน้องสาวสวยนะคะ ที่บินมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็น้องเขาล็อกคิวไว้นานแค่ไหน รู้จักกับพี่เฟรมยังไง เชื่อใจคุณหมอทิติยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกสาว หนูชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ
ไม่บอกชื่อดีกว่าเนาะเดี๋ยวคนรู้เดี๋ยวคนเอาแอบนามเราไปแอบแฝงหนูจองคิวนานยัง
ประมาณสองเดือน
เพราะว่าเราติดตามกันก่อนเนาะแล้วอีกอย่างหนูอยู่ต่างประเทศกว่าจะได้กลับมามันก็นานเนาะแล้วก็รู้จักหมอทิติได้ไง
ใช่
รู้จักพี่เฟรมได้ยังไง
ก็ดูจาก Facebook
ใช่ไหม
ค่ะใช่
แล้วก็เห็นมันกระเทยผ่าแน่นมากใช่ไหมเนาะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องเขาผ่าเสร็จเรามาเยี่ยมอาการน้องเขานะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาดูพยาบาลสาวนะคะขั้นตอนการที่เข้ามาในนี้หนูต้องทำยังไงบ้างอันดับแรกที่เด็กเดินเข้ามา
สวัสดีค่ะ อ๋อแนะนำห้องค่ะ
แนะนำห้องแล้วก็วิธีการใช้อะไรข้างบนหัวเตียงใช่ไหมคะ แล้วก็เครื่องนี้เครื่องอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ เครื่องวัดความดันค่ะ
วัดความดันถามประวัติเสร็จทุกอย่างก็โอเคเนาะ
อ่า
ก็เป็นว่าเดี๋ยวฝากดูน้องด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอะไรยังไงสนใจหรือว่าสงสัยเรื่องในการแปลงเพศก็โทรหาพี่เฟรมได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม หก สาม หก ห้า สี่ นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ